ให้พี่น้อง
ภาคใต้ก็มี
<laughs>
นี่ขึ้นฮอดบ้านเลยเนาะ
นี่อุ้ยลูกสวยๆมึงดู
สองลูก
เป็นพวกเสือและล่าสุด
มีฝูงเนาะ อืม
เต็มพวกเสือ
น้ำครับ
นี่ ผมมีแมงเจาะเหมือนกันไหนน้องอิวเบิ่ง
นี่ อยู่ใต้ใบไม้
โอ้โหสวยมาก
งามมาก
หนึ่งสอง เอ้ย <laughs> ได้ไปแล้วลูกนี้สดก่อนหมูน้องอิ๋วจองเด้อ
โอ้ ใหญ่เอาดู สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องของน้องอิ๋วทุกคนเลยนะครับนี่เอาพามาเก็บอีหยังน้องอิ๋ว
มาก่อมาเลยจ้าพาพี่น้องเลาะยามแรง
อืม
เมื่อยเก็บเห็ดแล้วพาพี่ฟิล์มมาหาเลาะ อันเก็บปีสังยามแรง
อืมนี่เด้
เก็บผลไม้รากไม้นะจ๊ะพ่อพี่น้อง พากันเลาะลีนแล้วก็เออมาเก็บม่วนๆ
เห็ด
สวัสดีพ่อพี่น้องด้วยจ้า ยังไม่ได้สวัสดีเลยเมื่อนี้ให้พี่ฟิล์มเปิดคลิป พาพี่น้องมาเก็บปลาก่อมาเล่หรือว่าผลไม้แปลกด้วยจ้ะนี่เคยกินกันบ่เนาะ
หมักระเบิดบ่
นี่จ้ะ ยังมีอยู่ที่แรกน้องอีว่าเพิ่นสิมืดฤดูไปแล้วนี่ เพิ่นสิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะเราเอาไปคั่วกินเนาะ นี่ เต็มเลยพี่ฟิล์มไม่ได้มานานจ้ะ
นี่
หล่นเต็มพื้นเลยพ่อพี่น้องเบิ่งดูนี่ พากันมาเลาะเล่นยามแรง อืม อันนี้เคยกินนะจ๊ะ หมักก่อมาเลเกาลัดมาเลนี่ <laughs> หมักก่อมาเลหรือว่าเป็นตระกูลเกาลัดทันเลยจ้ะดีได้ตั้งหลายเลย
โอ้หลายอยู่เด้นี่
หล่นเต็มเบิด
อืม
เราไม่ได้มาไม่ได้มาเลยเลยจ้ะ สิว่าง่ายๆก็ไม่ได้มาเลย ไม่ได้แวะมาเลยแต่อยู่ใกล้เฮือนเด้อจ้ะ อยู่ใกล้เฮือน
เก็บแต่เห็ดติ
เก็บแต่เฮ็ดไม่ได้มาเบิ่งอย่างอื่นเลยจ้ะ
เป็น
ไม่ได้ขี้โม่ขี้ฝอยนะพ่อแม่พี่น้องเลย
ได้มาเลาะแถวนี้
อืม นี่ ถึงต้นเพิ่นกันยังมีลูกอยู่เนาะพี่ฟิล์ม
นี่ครับ
ถึงต้นกันยังมีลูกอยู่ที่แรกอีว่าสิมดเลยได้ทีแรก ไม่ได้พากันมาเบิ่ง งานเพิ่นแบบว่ามืดฤดูไปแล้วหมดหล่นมืดแล้วนะจ๊ะ
อืมเป็นมีอยู่เด้
มาเลยบนบนต้นก็มีมาหาเลาะเก็บกันยังมีอยู่ เวลาเพิ่นหล่นมา ตะกี้เด้ สมัยเพิ่นหล่นใหม่ๆแล้วจ้ะผู้นั่นก็มาเก็บผู้นี่ก็มาเก็บจนว่า นี่นี่นี่ดูนี่
ไอ้นี่ดีอ๋อติดขาปื้อ
สมือนี้ สมือนี้เต็มเบิดบ่มีคนมาเบิ่งจ้ะ เด้ ซีพีใส่พกเสือเลย
โอ้ฝึกเสือเลยบ่
โอเคใส่พกเสือเลย
เอาอีกเด้
<laughs> เฮาบ่ได้พกถุงมาเด้ พากันมาเลาะเหรียญซื่อๆดิ
เอา เอาเอา
ใส่พกเสือเลยจ้ะ
ใส่ได้เบิดนั่นแหละเนาะ
แม่ หาหา นี่จ้ะต้นเพิ่นข้างบนก็ยังมีลูกอยู่เลยจ้ะ นี่แต่ว่ายังบุกแก่เพิ่นแก่เพิ่นละจ้ะเพิ่นจังหล่น เวลาเอ็ดแบบนี้เขาก็ยังกินบ่ได้เด้อเวลาเพิ่นเขาสิได้กินจนกว่าเพิ่นสิแก่แฮงพุ่นละจ้ะบัดนี้เพิ่นก็สิหล่นแล้วเพิ่นก็สิแตกโป๊ะลงมา ให้เฮาหาเขี่ยเก็บแบบนี้
ยากต้องหาเคลียร์เนาะ
<laughs>
บ่ตกลงมาแบบ ตกดีๆ
รับบทเป็นหยังนี่ไก่บ่นี่
บ่เป็นไก่เคลียร์นี่เคลียร์จนว่าหญ้าเตียนเบิดละ
<laughs> รับบทเป็นไก่ รับบทเป็นไก่กุ๊กกุ๊กบ่นี่ไก่ตีบ่นี่
ไก่เลนอันนี้ไก่เลนอย่างเดียว เปิดลง
อ่ะน้องอิ๋วได้มาสองเม็ด นี่
หลายกว่า
มาบึงผลงานของเรากันจ้ะนี่มะกอกที่เราเก็บมาเนาะได้หลายอยู่เด้อนี่จ้ะ เดี๋ยวเอาไว้ใบขวต่อไปเรามาแวะใต้ต้นบักม่วงบัดนี้พ่อแม่พี่น้องบักม่วงเราสุกแล้วจ้ะ นี่จ้ะข้างบนก็สิเป็นบักม่วงเพียงสมอยู่ได้อน้องอิ๋วหันเก็บไปดองบักหลายเลยจ้ะ แต่ว่าข้างบนบ่มีไผเอาได้พ่อแม่พี่น้องนอกจากเอาไม้มาเหม็นเอาจ้ะ มดแดงที่สุดเลย <laughs> เฮากลับมาเก็บเอาบักม่วงสุกเพิ่นหล่นอยู่ในพี่ฟิล์มนำตีนพี่ฟิล์ม นี่เดี๋ยวเอามาโชว์หน่อยมะม่วงสุกนี่พ่อแม่พี่น้องมาเก็บบักม่วงสุกจ้ะ ถือว่าเป็นสวรรค์ของคนบ้านนอกเลยเด้อน้องอิ๋วสิเอาไปเอ็ดข้าวเหนียว ไอ้ข้าวเหนียวยัดเบ้าบ่เพิ่นห้องว่าอีหยังนี้น้องอิ๋วจำบ่ได้ละ <laughs> แต่ว่าเป็นบักม่วงเบาเด้อจ้ะหน่วยใหญ่ มะม่วงเบาเวลาเพิ่นสุกเพิ่นก็แซ่บบ่แพ้หมูเหมือนกัน มะม่วงเบานะ หาเบิ่งหน่วยที่นอนเป็น นกบ่เจาะจ้ะสวยแน่นั่น ได้อินอีมึงดูเออ เอา เอาไปฟิล์มถือ ไปเบิ่งทางพุ่นโอ้ยเต็มเลยเต็มเลย พุ่น เบิ่งหน่วยที่มดมดบ่เจาะนำเด้อผู้ข้างในพุ่นข้างในพุ่นพี่ฟิล์ม อีว่ามดบ่เจาะแน่เลยหน่วยนั้นน่ะสวยมากท่านเด่นดิ สองลูกน่ะสวยมากเลย นั่นแหละพี่ฟิล์มก็ใส่พวกเสือแน่ๆดูว่ายางบ่
อย่าง
โอเค นี่ให้พ่อพี่น้องเบิ่งก่อน โอ้มาหาเก็บปักม่วงสุกยามแรงกับมะกอกเฮ้ยมึน อุ้ยบ่ย่านยางบ่
บ่เป็นหยังดอก
น่าสิบ่มีแล้วน่ายางเนาะอีว่าเพราะเพิ่นเป็นบักม่วงสุกล่ะอันนี้อีกหน่วยนึง
อืมใหญ่
ป้าหน่วยนี้โคตรสวยเลยพี่ฟิล์มอ้า
เจาะแล้ว
ไม่อย่างเจาะนี่เพิ่นห้องอย่างปวกมันเนี่ย
ปวก
ปวก ยังเข้าไปเบิ่ง ทางทางขวาทางขวา ทางขวาในป่า ว้าอย่ามากองดักใส่กล้อง
อืม นกน้อยโพดบ่
อืมน้อยๆกับบ่เป็นอย่างแซ่บคือเก่า ผู้ย่างอ้อมเข้าไปเบิ่งข้างใน เฮ้ยไม่อย่างเหลืองๆนั่น หมากม่วง <laughs> อยู่น้ำขอนน้องอยู่แล้วป้าเฮ็ดขอน นี่เด็กสองหน่วยพี่ฟิล์ม อุ้ยข้างในนี่เต็มเลย ว้าเจอบักม่วงสุกปานว่าเจอของมีค่าเนาะ โอ้ยอยู่ข้างใน เป็นยังไง อ๋อมีแต่ลูกงามๆ นี่ มีแต่ลูกงามๆนี่ ข้างในมีแต่ลูกงามๆนะจ๊ะ ข้างในมีแต่ลูกงามๆเลย อ้าพี่ฟิล์มเหยียบพี่ฟิล์ม
อืม ไม่เห็น
ใจร้ายขนาดเลยอืมแบบสวยเลยนี่ ลูกบักงามๆเลยจ้ะ เดี๋ยวหนึ่งลูกอันนั้นมดเจาะหรือยัง มดเจาะแมงเจาะยังอุ้ยบ่เจาะ
โอ้สวยงาม
สวยมาก นี่เด้โอ้โหพี่ฟิล์มมีแต่ลูกงามๆ เอามุดเข้าไปมุดเข้าไป มุดป่ายามแลง เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำจ้ะ ปานออกมาออกกำลังกายยามแลงถือว่ามาออกกำลังกายยามแลง เอากล้องไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวหาถุงมาใส่ก็ได้จ้ะ นี่แหละ ถือว่ามาออกกำลังกายยามแรงๆเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ <laughs> เขาได้หลายหน่วยเลยเด้ค่ะ เทิงต้นก็ยังเต็มเลย อยู่ในป่าค่ะพี่ฟิล์มก็ต้องมุดเข้าไปก็ได้จ้ะเอามือเอื้อมเข้าไปอย่างเดียวก็ได้ฮอตคือเกา
อ้าว
นี่อยู่ข้างในคุณละ อุ้ยลูกสวยๆมึงดู
สองลูก
เป็นพวกเสือและล่าสุด
มีฝูงเนาะ อืม
เต็มพวกเสือ
งามครับ
สะอ่อนก็แบบว่าเพิ่นบ่มีแมงเจาะ
โอ้ ลูกข้างหลัง
โหลูกนี้ เนียนเลย บ่มีแมงเจาะคือที่สุด ลูกนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
อืม
นี่ บ่มีแมงเจาะเหมือนกันฮะไหนน้องอิวเบิ่ง
นี่ ที่ใต้ใบไม้
โอ้โหสวยมาก
งามมาก โอ้หนักจะด้วยในเสียง
ดูสิ
อืมนี่เดี๋ยวอีกนึง
อยู่นี่แอบอยู่นี่ อึบอึบพาพี่น้องมาออกกำลังกายยามแลง เว้ยมดกัดมดกัดพ่อแม่พี่น้อง มดกัดน้องอิ๋วจ้ะ ถ่ายกันแบบเรียวๆสดๆเลยมดกัดกับมดกัด <laughs> นี่ สวยมากอ่ะพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มออกมาเร็ว
โอ้โห
โอ้โหได้แบบเยอะเลย
เต็มเสือแล้ว
เต็มเลย พูนทางพูนเต็มมันน้องอิ๋วยังไม่ได้ย่างเป็นน้องอิ๋วเห็นอยู่ หมักม่วงกับใต้ต้นหมักม่วงกับอันนี้ ฮกมุดเข้าไป เดี๋ยวจะเมื่ออาบน้ำจะพากันมาออกกำลังกายยามแลง
มุดตุ๊บมุดตุ๊บ
<laughs> ระวังป่าดงดิบ <laughs> นี่มีแต่ลูกงามๆ
อืม
มีไหม ปันอันนั้นเนาะเมื่อแล้วบ่
มีอยู่มีอยู่
มีอีกว่ะ เอาค่อยๆเด้อระวังระวังนำเด้อ
อ่า
โอ้โห
นี่ มุดมุดมุด
มาออกมาบัดนี้ เมื่อแล้วบ่ อุ้ยน้ำหลุมหายังเต็มเลยไหมเนี่ยก็อยู่น้ำหลุม
นี่ หมดแล้วมันเดี๋ยวลูกนี้
<laughs> มะม่วงมาบ่มืดง่าย
โอเค หมดแล้ววันนี้โอ้อยู่ข้างงามนี่หลุม
มีแต่ลูกงามๆ
บ่มีเจาะสักลูกเลยในหลุมนี่ เออ
มาเต็มปกเสือเลยนะจ๊ะ
เสือไปใส่ไปยังไงล่ะ
<laughs> เขามีถุงอยู่ถุง เดี๋ยวจังเอาของออกจ้ะใส่ถุงใส่น้ำถุงอันนั้นของเฮาเลยก็ได้
<laughs>
เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องอิวเห็นหน่วยนึงเพิ่นยังอยู่บนต้นอยู่พี่ฟิล์ม
เดี๋ยว
ไปเบิ่งยังไปเบิ่ง
นี่บ่
แม่เอ๊ะจังได๋เอ้า โชว์ดิ หนึ่งสอง เอ้ย <laughs> ได้ไปแล้วลูกนี้สดก่อนหมูน้องอิวจองเด้อ
โอ้
<laughs>
ใหญ่เอ้าลูกนี่ เปื่อยแล้วบ่นี่เอาเจาะแล้ว
บ่ลูก
เจาะแล้ว
นี่เอาเอาลูกนี้มาให้เพื่อนพี่น้องเบิ่งดูนี่ให้เพื่อนเสียดายนำเนี่ย
นี่เดี๋ยว
นั่นแหละ ดูนี่ นี่นี่หั่นแบบนี้อุ้ยน่ากินมากเลยน้องอิ๋วหั่นมาแล้วแบะ
ตกใจเลย
เป็นรูหมดแล้วเสียดายนะจ๊ะ เสียดายบักม่วงตามธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละแซ่บ
ของแท้
เอาไปกินนี่เอาไปล่างๆจักหน่อยนี่ ลอกเปลือกออกไม่ต้องเอามีดฝานด้วยจ้ะให้พี่น้องลอกเปลือกออกนะคะ แห่นกินหรือว่าเอาเม็ดออกแล้วก็เอาข้าวเหนียวยัดลงไปเนาะกินแบบแซ่บๆนี่จ้ะ โอ้ได้บักหลายเลย
หนักกว่านี้นี่
บ้านบัดนี้พาพี่น้องกลับบ้านได้เยอะแล้ว <laughs> ใต้ต้นหมกม่วง ตอนหันเฮากับพาพี่น้องมาเอาหมากหมากอันนั้นหมากเขียวเพิ่นเนาะเอาไปกินส้ม
แอน
กับต้นนี้แหละบัดยามสุกก็มากินต้นนี้อีกคือเก่า
คุณเด
ยัง
มันมีสุกอยู่ข้างเทิงอยู่เด้
เนาะเฮาต้องถ่ายเพิ่นหล่นจ้ะเฮาจังกินได้แต่ที่เพิ่นหล่นก็คือสุกแบบแซ่บๆทั้งนั้นเลย ไปพาพี่น้องกลับบ้านไป
นะ ใช่ละคือว่าเห็นอันไอ้นี่มักน้อยๆเฮานี่
โอ้ เดี๋ยวมื้อนี้ก็พาพี่น้องไปเก็บถึงสองอย่างเลย ไปเดี๋ยวพาพี่น้องกลับบ้านพาพี่น้องไปขั่วมาก่อแล้วก็พาพี่น้องไปชิมหมักม่วงจ้ะ
ไปครับ
กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้าน้องอิ๋วก็สิมาชิมหมักม่วงด้วยจ้ะนี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะหมักก่อหัน ตอนนี้มีแต่คนสนใจบักม่วงก็เลยยังบ่ขั่วจ้ะบัดบัดอยากจังขั่วกินก็คือขั่วธรรมดาได้เลยนะจ๊ะพ่อพี่น้องนี่เฮาสิมากินบักม่วงกันอ่ะพี่ฟิล์ม ปาดตูด <laughs> ตูดบักม่วงเด้อ
ปาดตูด
ตูดบักม่วงเด้อบ่แม่นตูดพี่ฟิล์มเด้อจ้ะ
ครับ
จีจี้นั่งใกล้ไปไหม นั่งใกล้ไปไหมลูกนี่น้องจีจี้สวัสดีค่ะ
นี่
อุ้ยตกใจ
<laughs>
<laughs> มานั่งนี่จีจี้มานั่งนี่ เอา
อ้าว
เขาติดพี่ฟิล์มด้วยจ้ะ
เนี่ย
เขาติดพี่ฟิล์มมากกว่าน้องอิวอีก
เออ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 
เออเออเออ เนี่ยเนี่ย
เอาคันคันคัน
อ่ะแล้วก็ ลอกเลยแบบนี้ชิมเบิ่งก่อน ชิมเบิ่งก่อนชิมลูกหวานเนี่ย <laughs> ชิมจังสั้นนะ
อุ้ยหวานนี่นี่
น่ะ เออนั่นแหละ
อืม
ค่อยๆเด้อนั่นแหละลอกออกเลย
ว้าว
นี่แบบนี้เอาไปฟิล์มชิมแบบนี้ บักม่วงตามธรรมชาติเฮา สม <laughs> ออกเปรี้ยวๆเนี่ยมีเปรี้ยวมั้งไหม
หวาน กลมกล่อม บอครับ
เปรี้ยวๆหวานๆไหมแต่ว่าแซ่บนะจ๊ะเพราะว่าบางทีเราไปซื้อบักม่วงตลาดฮะก็สิหวานก็คือหวานไปเลยก็มีได้เนาะแต่เพิ่นหน่วยใหญ่เพิ่นเป็นบักม่วงพันนั่นพันนี้แต่อันนี้เป็นบักม่วงเบาด้วยจ้ะบักม่วงเบาเวลาสุกก็คืออร่อยนี่เหมือนบักม่วง
อืม หวานหวานหอมหอม
แม่นนี่ เอามาปอกกิน คนหน้าไปเก็บมาแล้วก็เนื้อฉ่ำๆพอให้พี่น้องเบิ่ง
อืม ฉ่ำหอมหอม
เก็บมาปุ๊บเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็มากินนี่น้องอิ๋วเอาติ๊บเข่ามาให้พร้อม
อร่อยอร่อย
<laughs> เอาติ๊บเข่ามาพร้อมว่าสิมากินอันนั้นกินกับบักม่วงข้าวเหนียวเบ้าอ่ะเดี๋ยวน้องอิ๋วลองอิดข้าวเหนียวเบ้ากันเด้อเพิ่นเขาห้องว่าหยังนะบักม่วงยัดเบ้าบอกอิ๋วจำชื่อบ่ได้จ้ะเดี๋ยวสิลองอิดให้พี่ฟิล์มชิม นี่เขาเอาบักม่วงออกแล้วนะจ๊ะก็เอาข้าวเหนียวของเขาใส่เข้าไปเอ้ยเมนูบ้านเรา ขึ้นฮอดเลย ไม่ได้เมืองบ้านเราก็เอ็ดได้นะจ๊ะพี่น้อง
ภาคใต้ก็มี
<laughs>
อยากคิดฮอดบ้านเลยเนาะ
นี่พี่ฟิล์ม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอยู่ใน อยู่ในข้าวไงข้าวเหนียวข้าวไง
เพิ่นเอิ้นว่าหยังแล้วจำบ่ได้แล้ว
น้องอิ๋วก็จำบ่ได้เลยจ้ะข้าวเหนียวยัดเบ้าบอกพี่น้องคอมเมนต์บอกน้องอิ๋วด้วย
ข้าวเหนียวมักม่วงบ่
เออนั่นแหละข้าวเหนียวบอพี่ฟิล์มเหนียวยัดบ่อข้าวเหนียวยัดบ่อยัดเบ้านี่แหละน้องอิ๋วจำบ่ได้ละ
อืม
นี่ก็สิประมาณนี้ มาน้องอิ๋วสิกินเองอันนี้ นี่เวลาเรากิน เราก็สิกินแบบนี้นะจ๊ะกินกับบักม่วง อืม เข้ากันบักคัก อืม เมนูคนแบบ คนไกลบ้านขึ้นฮอดเลยนี่
อืม
ยังยังน้อยนี่กิน
เช้าเที่ยงแลง
มักแฮง เก็บบักม่วงมาคือเอาข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียวใส่ก็คือช่วงหลังคือขาดสารอาหารไปเลยเพราะว่าบุกกินกับข้าวเลย
อืม
กินข้าวม่วงกับบักเหนียวเออกินข้าวเหนียวกับบักม่วงแทน
<laughs> ก็มากินข้าวม่วงกับบักเหนียวบ่
อืมมาเพชรจ้ะ
<laughs>
เนี่ยแซ่บพี่ฟิล์ม ได้มาบักหลายเลยสิพากันกินจนว่าพุ่นแหละ
เมนูแซ่บ
เก็บจากธรรมชาติเลยจ้ะเพื่อนพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้เดี๋ยวขอลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ น้องอิ๋วกะพาพี่น้องออกกำลังกายยามแลงเนาะไปหาเก็บมะกอกเก็บบักม่วงสุกมาพาพี่น้องกินแซ่บๆจ้ะคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ